ให้ไพ่เล่าเรื่อง สำหรับคลิปนี้นะคะจะไม่มีหัวข้อคลิปใดๆจะปล่อยให้ไพ่เล่าในสิ่งที่ไพ่อยากเล่านะคะซึ่งเรื่องราวของหน้าไพ่ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะตรงกับชีวิตของใครหรืออาจจะไม่ตรงกับใครเลยก็ได้เดี๋ยวเรามาลุ้นในคำตอบของไพ่เล่าเรื่องกันนะคะว่าเรื่องราวตรงนี้มันจะเป็นยังไง ใบแรกเลยนะคะไพ่มันขึ้น The Tower มันขึ้นมาในเรื่องของการแตกหัก การจบ การแตกหัก การเดินออกมา ตัวคุณเลือกในการถอยออกมาจากความสัมพันธ์นี้ ความสัมพันธ์ที่พวกคุณมีความผูกพันกันมาก ความสัมพันธ์ที่คุณเนี่ยคอยดูแลเขามาโดยตลอด แต่ในเวลานี้เขาเลือกในการหักหลังคุณค่ะ และไปเลือกคนอื่น คุณและเขาในเวลานี้นะคะ มันน่าจะมีการถอยห่างกัน แต่เท่าที่เห็นเนี่ยอูรู้สึกว่าตัวคุณน่าจะมีการยื้อความสัมพันธ์นี้สักระยะหนึ่งเลยนะ ต่อให้คุณจะไปรู้ไปเห็นว่าเขาอะไปมีใจให้ใคร แต่คุณก็ยังเลือกในการให้โอกาส การให้โอกาสคนคนนี้ มันไม่ได้แปลว่าเขา เห็นใจหรือเห็นค่าในโอกาสนั้นเลย เหมือนเขายังตัดฝั่งนั้นไม่ได้ และโดยสุดท้ายคุณก็เลยเลือกในการจบกับตรงนี้เอง คุณรอจนคุณหมดใจในการรอแล้วค่ะ คุณอยากจะกลับมาโฟกัสตัวเอง คุณจึงเลือกในการตัดขาดความสัมพันธ์นี้ไปค่ะ และยังไงต่อคะ ไพ่อยากจะเล่าอะไรต่อ แต่ในช่วงเวลาที่คุณถอยห่าง คุณเริ่มในเรื่องของการปล่อยวางความสัมพันธ์นี้ได้ คุณไม่สนใจละชีวิตของเขาจะเป็นยังไง คุณเลือกในการเดินหน้าเพื่อจะรักตัวเอง คุณเลือกในการที่จะให้โอกาสตัวเองอีกครั้งได้ มีโอกาสได้มีความสุขได้มีโอกาสในการใช้ชีวิตอีกครั้งหนึ่งค่ะ ในสิ่งที่มันเกิดขึ้นหลังจากที่คุณเริ่ม กลับมามีความสุขกับตัวเอง เวรกรรมเหมือนจะทำงานแล้วนะคะ สิ่งที่มันเกิดขึ้นเมื่อเขาได้ไปเลือกคนคนนั้น เดี๋ยวเขาจะมีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับการเงิน เขาจะมีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับการงานธุรกิจบางอย่างที่พวกเขาอาจจะไปลงด้วยกัน ผลประโยชน์บางอย่างที่พวกเขาไปลงด้วยกันเขาจะมีปัญหา เขาจะรู้สึกว่าเขาผิดหวังกับการเลือกในครั้งนี้มากๆเขานึกถึงตัวคุณค่ะ เขานึกถึงตัวคุณในช่วงเวลาที่คุณเสียใจกับเรื่องของเขา ตัวคุณที่เขาเคยทิ้งออกมา เขารู้สึกว่าเขาพลาดไปแล้วหรือเปล่าในการที่เลือกทิ้งเพชรแบบคุณ ไปเลือกเศษกรวดแบบเขา นะคะ เขาอยากได้คุณกลับมาค่ะ เขารู้สึกว่าเขาอยากจะได้คุณกลับมา แต่ตัวคุณเลือกในการเดินหน้าแล้วนะ คุณยังคุยกับเขาได้ค่ะคุณไม่ได้ถึงขั้นรังเกียจหรือว่าไม่คุยกับเขาขนาดนั้นแต่คุณเลือกในการมีระยะในการคุย แต่ชีวิตของเขาในเวลาเนี้ย เขารู้สึกว่าเขากำลังสับสน เขากำลังรู้สึกว่าคนใหม่ที่เขาเลือกมันเริ่มไม่ซื่อสัตย์กับเขา รู้สึกได้ว่าคนใหม่ของเขาเนี่ย กำลังมองหาหรือเปิดโอกาสให้ตัวเอง เขา เริ่มอยากจะได้คุณกลับมาคนที่ดีคนที่ซื่อสัตย์กับเขาคนนั้น เขารู้สึกว่าเขาได้พลาดไปแล้วเขาได้เลือกผิดไปแล้ว แต่รู้สึกว่าตัวเขาในเวลาเนี้ย เขาจะต้องรับกรรมอ่ะ เพราะว่าดูเหมือนว่าในช่วงเวลาที่เขาทิ้งคุณไปเนี่ย มันเป็นการทิ้งอย่างเลือดเย็นมากๆคุณให้โอกาสแล้วให้โอกาสอีก ก็ไม่ได้แปลว่าเขาจะเห็นคุณค่าในโอกาสนั้น คุณให้โอกาสให้เขาปรับตัวให้เขาตัดขาดจากฝั่งนั้นแต่เขาก็ไม่ตัด เขายังมีการแบบแอบไปหาแอบไปคุยและสุดท้ายเขาก็เลือกฝั่งนั้นเขาไม่ได้เลือกคุณ ตัวคุณจึงเลือกในการตัดจบและสิ่งที่มันได้มาก็คือตัวเขา ได้ไปใช้ชีวิตกับคนนั้นน่ะ แต่เท่าที่เห็นเลยนะคะ ในช่วงเวลาที่คุณแบบเสียใจหนักๆเขาจะมีความสุขค่ะ แต่ในช่วงเวลาที่คุณแบบไม่เสียใจแล้วคุณจะปล่อยทุกเรื่องปล่อยวางทุกอย่าง คุณจะกลับมาโฟกัสกลับมามีความสุขกับตัวเอง มันจะกลับกลายเป็นเวรกรรมที่เล่นงานเขา ตัวเขาจะมีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับการงานการเงินหรือธุรกิจบางอย่างที่เขาได้ลงร่วมกัน และเมื่อตัวเขารู้สึกรังเลใจและติดต่อกลับมาหาคุณ มันก็จะกลายเป็นช่วงเวลาที่คนใหม่ของเขาก็เริ่มรู้สึกไม่ไว้ใจเขา ก็เปิดโอกาสในการมองหาคนใหม่ๆ เขาจะมีความระแวงซึ่งกันและกัน แต่ตัวคุณเนี่ยอาจจะลอยลำไปแล้วไม่ได้สนใจไม่ได้อยากจะเข้ามาอยู่ในวงจรอุบาทไม่ได้อยากจะเข้ามาในวงจรกรรมของเขา สิ่งที่ขึ้นมานะคะ ใครทำอะไรได้อย่างนั้น เขาทำร้ายคุณแบบไหนเขาก็จะได้รับกรรมแบบนั้นเช่นเดียวกัน ตัวคุณน่ะอาจจะต้องเลือกค่ะ ว่าคุณจะกลับมาให้โอกาสเขาอีกไหม เพราะสิ่งที่เขาทำมันก็เจ็บแสบกับใจของคุณไม่ใช่เล่นไม่ใช่เหรอคะ ดังนั้นก็ต้องตัดสินใจค่ะว่าจะเอากลับหรือไม่เอากลับ แต่ที่แน่ๆเลย เขาจะต้องทนกับความสัมพันธ์ที่มัน toxic กับความสัมพันธ์ที่มันมีแต่ผลประโยชน์ สิ่งที่เขาคิดว่ามันดีกว่าคุณในทุกรูปแบบ มันเหมาะสมกับเขาในทุกอย่าง มันกลับกลายเป็นหนามที่ทำลายใจของเขา ทำลายความรู้สึกของเขา เขาจะได้ริมรสรสชาตินั้นมากกว่าคุณหลายเท่าตัวนะ นี่คือสิ่งที่ไพ่เล่าและอุอธิบายตามสิ่งที่เห็นนะคะ